โอเค ต้น
ตั้งใจฟังแป๊บนึงลูก
อะไร
เพลียเนาะ
ใคร
ปิ๊ก
เธอฟินมากเธออยู่ข้างใครล่ะ
โอ้โหพี่อ้น
ขอพวกวิดีโอเพลงของขวัญอะไรครับ กับพวกคอนเสิร์ต
เดี๋ยวอันนี้ก็ฮา
ที่นาย
อันนี้ก็ฮา
อยู่นู่นลูก
เห็นเฟรม
ชาร์จอยู่
แต่เฟรมจับนมตั้ง
นี่ถ้าไม่ต้องเป็นอะไรก็เยอะไม่ต้องเยอะก็ได้นะ
เฟรมหน้าไม่เท่าไหร่แต่ว่าจับนม
เก็บ รักษา ไม่รู้แต่มือเราเย็นเราจับมือเราร้อน มือเธอเย็นกว่าฉันอีก ตัวร้อนทันทีเลย
สัมผัส
ทำหน้าเซ็กซี่
ไม่ร้อนครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ
brother
จับนมตั้ง
ไม่เป็นไรหรอกครับก็เขาแค่คิดเอง
รักจาก brother
ไหวไหม
พี่เฟรมได้ไหมลูก
คุณพวกคิดไปเองครูอย่าไปเชื่อเขา
แต่ต้องให้หมอ
งดเมาหมอน
ให้หมอดูก่อนมันเป็นไร
ไม่
บางทีมันอาจจะนอนไม่พอ เชื่อว่านอนไม่ มันสะสมมากี่วันแล้วต้น เพราะฉะนั้นวันนี้พวกคุณต้องนอนเร็ว อย่างเงี้ยครูออกไปกันไม่มีอะไรก็นอน งีบนิดงีบหน่อย
ช้ำใจ
นี่เคยมีอยู่งานต่างจังหวัด พวกหน้าเชิญก็จะแห่เลยโอ้ยแห่หน้าไงฮะคนที่หน้าโอ้ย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 แล้วตอนแรกก็ คนที่ต่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอที่ต่อโอ้ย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  เออแม่น แล้วแบบเออเดี๋ยวงานกูเดี๋ยวกูแกล้งคืน
เราฟังปุ๊บก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยมันใกล้ไปไหมลูก
อ้าวใกล้ชิด
ริงไซด์นี่ซื้อบัตรพิเศษ
ริงเลยอะแบบว่าหน้าสุด
ซื้อบัตรแพงพิเศษใช่ไหมเนี่ย